สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ จากคาบเรียนที่แล้วพวกเราทราบว่าเด็กๆเนี่ยสามารถวัดเสียงสูงเสียงต่ำได้จากความถี่ของเสียงใช่ไหมคะ แล้วถ้าเป็นเรื่องของเสียงดังเสียงค่อย นักเรียนคิดว่าจะวัดได้หรือไม่ แล้ววัดอย่างไรล่ะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบในคาบนี้กันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนกันในวันนี้ ครูอิงขอให้นักเรียนเตรียม 3 สิ่งขึ้นมาให้พร้อมคือ 1. หนังสือและแบบฝึกหัดวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเล่ม 1 ของสสวท
ส่วนการศึกษา IP ให้นักเรียนเตรียมหนังสือวิทยาศาสตร์ของอักษรชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ขึ้นมาค่ะ
ถ้านักเรียนยังไม่ได้หนังสือ ให้นักเรียนดาวน์โหลดใบสรุปความรู้รหัส 28 และใบกิจกรรมรหัส 28 เรื่องการเกิดเสียงดังเสียงค่อยให้เรียบร้อย พร้อมอุปกรณ์การเขียนของนักเรียนค่ะ แต่ถ้านักเรียนไม่สะดวกดาวน์โหลดใบกิจกรรม นักเรียนสามารถเขียนลงในสมุดหรือกระดาษให้เรียบร้อยได้ค่ะ และในวันนี้เราจะมาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเสียงดังเสียงค่อย ครูอิงมีการทดลองมาให้พวกเราทำกันอีกเช่นเคยนะคะ เมื่อนักเรียนได้เรียนเรื่องนี้แล้ว 1. เพื่อให้นักเรียนสามารถทดลอง อธิบายการเกิดเสียงดังเสียงค่อยได้ 2. เพื่อให้นักเรียนนำทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ด้านการสังเกต การทดลอง และการตีความหมายข้อมูล และลงข้อสรุปมาใช้ในการสืบเสาะหาความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ครูจะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้นักเรียนได้ลองเล่นกันนะคะ ชื่อกิจกรรมว่าเสียงนี้มีค่าเท่าไหร่ ครูจะมีช่วงระดับเสียงจาก 1 ถึง 120 และให้นักเรียนลองฟังเสียงดังต่อไปนี้นะคะ และให้คะแนนครูอิงหน่อยได้ไหมคะว่าเสียงที่นักเรียนได้ยินเนี่ยนักเรียนให้อยู่ที่ระดับที่เท่าไหร่ เด็กๆคงมีคะแนนอยู่ในใจของแต่ละคนแล้วใช่ไหมคะว่าเสียงที่นักเรียนได้ยินเมื่อสักครู่นั้น นักเรียนให้ระดับเสียงเอาไว้ที่เท่าไหร่ นักเรียนลองทายดูสิคะว่าเพื่อนๆทางบ้านที่กำลังดูคลิปอยู่เนี่ยจะมีการคาดประมาณการเสียงเนี่ยเท่ากับของเราหรือเปล่า
เฉลย ตัวเลขเหล่านี้เรียกว่า ค่าความเข้มเสียงมีหน่วยเป็นเดซิเบล เดี๋ยวครูจะมาอธิบายให้ฟังในรายละเอียดนะคะ
แต่ส่วนใหญ่แล้วทุกคนจะได้ค่าระดับเสียงมากน้อยแตกต่างกัน ก็ไม่เป็นไรนะคะ ที่เป็นแบบนี้เพราะว่าเราใช้ความรู้สึกของเรามาวัดระดับเสียง หรือเป็นตัวตัดสินนั่นเอง ซึ่งในการที่เราใช้ความรู้สึกมาตัดสินนี้ เป็นสิ่งที่ไม่สามารถหาเครื่องมือใดๆ มาตรวจค่าที่แน่นอนได้ ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์เขาก็เลยจะต้องคิดค้นวิธีอื่นมา เพื่อใช้วัดความดังความค่อยของเสียงแทนค่ะ แต่เอ๊ะ วิธีที่ครูอิงกำลังจะพูดถึงนี้ ก็คือการวัดความดังความค่อยของเสียงนั่นเอง นักเรียนหลายคนคงจะไม่เคยได้ยินใช่ไหมคะ หรือบางคนอาจจะเคยได้ยินผ่านๆหูมาแล้ว ก็คือความเข้มเสียงค่ะ ความเข้มเสียงคือ พลังงานที่แผ่ออกมาจากแหล่งกำเนิดเสียง ที่ตกตั้งฉากบนพื้นที่ 1 ตารางหน่วยใน 1 วินาที อาจจะฟังดูเข้าใจยากนิดๆนะคะเด็กๆ แต่ว่าเด็กๆไม่ต้องเป็นกังวลไปนะคะ เพราะสิ่งที่ครูอิงอยากให้นักเรียนสังเกตเห็นจริงๆก็คือคำว่าพลังงานเสียงค่ะ หากเรานำความหมายของคำว่า ความดัง และความเข้มเสียงมาเปรียบเทียบกัน จะเห็นได้ว่า ความดังของเสียงเป็นความรู้สึก ซึ่งตามหลักวิทยาศาสตร์แล้ว ไม่สามารถคำนวณค่าออกมาเป็นตัวเลขได้ ในทางกลับกัน ความเข้มเสียงจัดเป็นพลังงานชนิดหนึ่ง เมื่อได้ขึ้นชื่อว่าเป็นพลังงานแล้ว จึงเป็นสิ่งที่เราสามารถคำนวณค่าออกมาเป็นตัวเลขได้ ถึงแม้ความเข้มเสียงจะเป็นสิ่งที่วัดค่าได้ แต่เสียงที่มนุษย์สามารถได้ยินนั้น มีช่วงความถี่กว้างมาก จึงไม่สะดวกต่อการนำมาคำนวณ ดังนั้น นักวิทยาศาสตร์จึงกำหนดระดับความเข้มเสียงขึ้นมา เพื่อใช้เป็นปริมาณที่บอกความดังของเสียง แทนความเข้มเสียง ซึ่งระดับความเข้มเสียงนี้มีหน่วยเป็นเดซิเบล เสียงค่อยที่สุดที่มนุษย์สามารถได้ยิน จะมีค่าระดับความเข้มเสียง
ตั้งแต่ 0 เดซิเบล
และเสียงดังที่สุดไม่เป็นอันตรายต่อหูนั้น มีระดับความเข้มเสียงอยู่ที่ 70 เดซิเบล เครื่องมือที่นักเรียนเห็นอยู่นี้คืออุปกรณ์ที่เอาไว้สำหรับวัดค่าความเข้มของเสียง มีชื่อว่า Sound Level Meter
เสียงดังเสียงค่อยในชีวิตประจำวัน ยกตัวอย่างเช่น เราจะได้ยินเสียงนาฬิกาปลุกที่เราวางเอาไว้บนหัวนอนได้อย่างชัดเจนและดังมาก แต่ถ้าเรานำนาฬิกาปลุกออกไปวางไว้ตรงหน้าบ้าน เราก็จะได้ยินเสียงเพียงค่อยๆ หรืออาจจะไม่ได้ยินเลย การดูทีวี บุคคลที่อยู่ใกล้แหล่งกำเนิดเสียงมากกว่า จะได้ยินเสียงชัดเจนและดังกว่า บุคคลที่อยู่ไกลกว่าจะได้ยินเสียงเบากว่าหรือค่อยกว่านั่นเองค่ะ ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่า เมื่อแหล่งกำเนิดเสียงให้พลังงานเท่ากัน สิ่งที่มีผลต่อความเข้มเสียงหรือความดังของเสียงก็คือระยะทาง ซึ่งมีผลต่อความดัง ระยะทางมากความเข้มเสียงน้อย ทำให้ได้ยินเสียงค่อย ระยะทางน้อย ความเข้มเสียงมาก ทำให้ได้ยินเสียงดัง ค่าความเข้มของเสียงต่างๆ เสียงกระซิบ 20 เดซิเบล เสียงใบไม้ไหว 25 เดซิเบล เสียงที่เราพูดคุยกัน 65 เดซิเบล เสียงเครื่องดูดฝุ่น 70 เดซิเบล เครื่องล้างจาน 80 เดซิเบล เครื่องตัดหญ้า 100 เดซิเบล เครื่องเจาะถนน 110 เดซิเบล เครื่องบิน 135 เดซิเบล นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่า เมื่อมีความเข้มเสียงเพิ่มระดับมากยิ่งขึ้น จะทำให้เราเกิดความรำคาญและไม่ส่งผลดีต่อหูของเรา ในระดับเสียงที่ 70 เดซิเบลเพิ่มมากยิ่งขึ้น จะก่อให้เกิดอันตรายต่อหูของเราเมื่อฟังหรืออยู่ในบริเวณนั้นไปเวลานานๆ
ทีนี้เรามาเริ่มการทดลองกันเลยดีกว่า ในการทดลองนี้นักเรียนสามารถทำการทดลองไปพร้อมๆครูได้เลยนะคะ หรือนักเรียนอาจจะนำอุปกรณ์ที่มีอยู่ในบ้านมาประยุกต์ใช้ได้ค่ะ เพราะการทดลองนี้เป็นการทดลองที่ง่ายๆทำตามได้ด้วยตัวเองค่ะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้าที่ 67 68 ใส่จุดประสงค์ให้เรียบร้อยทำกิจกรรมนี้เพื่อทดลอง สืบค้นข้อมูล และอธิบายการเกิดเสียงดังเสียงค่อย ขณะทำการทดลอง นักเรียนสามารถหยุดคลิปเอาไว้ และบันทึกผลการทดลองลงไป ควบคู่ขณะดูคลิปนะคะ
ส่วนการศึกษา IP นั้นสามารถรับชมการทดลองไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ
กิจกรรมที่ 1.3 เสียงดังเสียงค่อย คิดเป็นทำเป็น ทำกิจกรรมนี้เพื่อทดลอง สืบค้นข้อมูล และอธิบายการเกิดเสียงดังเสียงค่อย สิ่งที่ต้องใช้ 1. เมล็ดถั่วเขียว 2. กล่องกระดาษ หรือพลาสติก
นักเรียนอาจจะเปลี่ยนอุปกรณ์จากที่คุณครูยกตัวอย่างได้เลยนะคะ เช่น เมล็ดถั่วเขียวอาจจะเปลี่ยนเป็นลูกปัดหรือว่าเหรียญเล็กๆเป็นต้น กล่องอาจจะเปลี่ยนเป็นขวดน้ำที่ดื่มแล้วเป็นต้นก็ได้นะคะ
บันทึกผลการทำกิจกรรม
สมมุติฐานนะคะเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะว่าก่อนที่เด็กๆจะมีสมมุติฐานก็จะต้องมีปัญหานำมาก่อน ปัญหาการทดลองนี้ก็คือ ความแรงของเสียงหรือขนาดของแรงเนี่ยมีผลต่อความดังความค่อยไหม อย่างที่เราสงสัยกันตั้งแต่ทีแรกไงคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะตั้งสมมุติฐานว่าอย่างไรคะ สมมุติฐานก็คือคำตอบของปัญหาที่เราสงสัยนั่นเอง
สมมุติฐาน ขนาดของแรงที่เขย่ากล่องใส่เมล็ดถั่วเขียวที่แตกต่างกัน มีผลต่อการเกิดเสียงดังเสียงค่อย โดยเมื่อเขย่ากล่องด้วยแรงมากจะทำให้เกิดเสียงดังมากกว่าการเขย่ากล่องด้วยแรงน้อย
ตัวแปรต้นนะคะ เราต้องย้อนกลับไปดูปัญหาว่าเราสงสัยอะไร เราสงสัยขนาดของแรงใช่ไหมคะ ตัวแปรต้นก็คือสิ่งที่เรากำหนดให้ต่างกัน เพื่อตอบโจทย์ของปัญหานั้น ตัวแปรต้นในที่นี้สิ่งที่เรากำหนดให้ต่างกันก็คือขนาดของแรงที่ต่างกัน
ตัวแปรต้น ขนาดของแรงที่ใช้ในการเขย่ากล่องเมล็ดถั่วเขียว
ตัวแปรตาม ตัวแปรตามคือสิ่งที่เราจะตามไปศึกษาว่าจะตอบโจทย์ปัญหาได้ไหม มีผลอย่างไร ตัวแปรตามก็คือผลการศึกษา เพราะฉะนั้น
ตัวแปรตาม เสียงดังเสียงค่อยที่เกิดขึ้น ตัวแปรที่ต้องควบคุมให้คงที่ จำนวน ขนาดของเมล็ดถั่วเขียวและกล่อง วิธีการทดลอง นำเมล็ดถั่วเขียวใส่ในกล่อง ปิดกล่องให้แน่น จากนั้นเขย่ากล่องด้วยแรงขนาดที่แตกต่างกัน โดยเขย่าด้วยแรงมากแล้วสังเกตเสียงดังเสียงค่อยที่เกิดขึ้น จากนั้นเขย่าด้วยแรงน้อยแล้วสังเกตเสียงดังเสียงค่อยที่เกิดขึ้น
ใส่เมล็ดถั่วเขียวลงไปในกล่อง 10 เมล็ด
ปิดฝาให้สนิท ออกแรงเขย่าเบาๆ และสังเกตเสียงที่ได้ยิน จากนั้นออกแรงเขย่าเพิ่มมากขึ้นและสังเกตเสียงที่ได้ยิน สิ่งที่ค้นพบจากกิจกรรม เสียงดัง เสียงค่อย ขึ้นอยู่กับความแรงในการสั่นของแหล่งกำเนิดเสียง และระยะห่างจากแหล่งกำเนิดเสียงถึงหูผู้ฟัง
ช่วงถามทวนชวนรู้ เราวัดความดังความค่อยของเสียงจากสิ่งใด กอไก่ ความถี่ของเสียง ขอไข่ ความเข้มเสียง คอควาย ความไพเราะของเสียง งองู ความทุ้มแหลมของเสียง ตอบข้อขอไข่ เพราะความเข้มเสียงเป็นพลังงานชนิดหนึ่งที่สามารถวัดค่าได้
ระดับความเข้มเสียงในข้อใดที่มนุษย์ได้ยินนานเกิน 8 ชั่วโมงแล้วจะได้รับอันตรายต่อเยื่อแก้วหู กอไก่ 50 เดซิเบล ขอไข่ 60 เดซิเบล คอควาย 75 เดซิเบล งองู 85 เดซิเบล
ตอบข้อคอควาย เพราะความเข้มเสียงตั้งแต่ 70 เดซิเบลขึ้นไป เมื่อมนุษย์ได้ยินนานเกิน 8 ชั่วโมง จะทำให้เกิดอันตรายต่อหูได้
สองภาพนี้แสดงให้เห็นถึงปัจจัยที่มีผลต่อความเข้มเสียงด้านใด กอไก่ ประเภทของแหล่งกำเนิดเสียง ขอไข่ ขนาดของแหล่งกำเนิดเสียง คอควาย ช่วงเวลาของวัน งองู สภาพแวดล้อม
ตอบข้ององู เพราะสภาพแวดล้อมในรูปทั้งสองมีความเข้มเสียงที่ต่างกัน จากภาพซ้ายมือมีความวุ่นวายและเสียงดัง อาจจะทำให้ได้ยินเสียงไม่ชัดเจน เมื่อเทียบกับภาพด้านขวา
อุปกรณ์ในภาพข้อใดใช้วัดระดับความเข้มเสียง
ตอบข้อคอควาย เพราะว่าเป็นเครื่องมือที่เอาไว้ใช้วัดระดับความเข้มเสียง มีชื่อว่า Sound Level Meter
เกร็ดน่ารู้ ความดังของเสียงไม่สัมพันธ์กับความถี่ของเสียง เสียงค่อยอาจเป็นเสียงสูงได้ เช่น เสียงยุงบินเป็นเสียงค่อยเพราะพลังงานน้อย แต่เป็นเสียงสูงเพราะขณะที่บิน ปีกของยุงกระพือด้วยความถี่มาก ในทำนองเดียวกันเสียงดังก็อาจจะเป็นเสียงต่ำได้ เช่น เสียงเสือคำรามเป็นเสียงดังเพราะพลังงานมาก แต่เป็นเสียงต่ำเพราะเส้นเสียงสั่นด้วยความถี่น้อย หรือเสียงดังอาจจะเป็นเสียงสูงได้ เช่น เสียงช้างร้องเป็นเสียงดังเพราะพลังงานมาก แต่เป็นเสียงสูงเพราะเส้นเสียงสั่นด้วยความถี่มาก
สิ่งที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเกิดและการได้ยินเสียงดังเสียงค่อย แหล่งกำเนิดเสียงที่สั่นด้วยพลังงานมาก จะทำให้เกิดเสียงดังมากกว่า แหล่งกำเนิดเสียงที่สั่นด้วยพลังงานน้อย และเมื่อฟังเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงที่ระยะจากแหล่งกำเนิดเสียงต่างๆ ก็จะได้ยินเสียงดังเสียงค่อยที่แตกต่างกัน โดยบริเวณที่อยู่ใกล้แหล่งกำเนิดเสียง พลังงานเสียงที่มาถึงหูจะมีมาก ทำให้ได้ยินเสียงดัง ส่วนบริเวณที่อยู่ห่างจากแหล่งกำเนิดเสียงมาก พลังงานเสียงที่จะมาถึงหูจะน้อย ทำให้ได้ยินเสียงค่อย ถ้านักเรียนคนใดสนใจข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องเสียงดังเสียงค่อย นักเรียนสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากใน YouTube ในลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ และอย่าลืมทำใบกิจกรรม หรือแบบฝึกหัดให้เรียบร้อย แล้วถ่ายรูปการบ้านที่เสร็จแล้ว ส่งมาในแพลตฟอร์มที่ปุ่มส่งการบ้าน สำหรับวันนี้ขอบคุณนักเรียนที่ตั้งใจเรียนและทำการทดลองไปพร้อมๆกัน ครูอิงขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ